ลหลเฮลหล่ดอกพุดเวทีพุทธกบพกปลกกว่าเตารซติราคนดโกว่าดอกพุดอกเวทีแต่หันย้ายยี่ีนิเด้าตารสซเลยมัิชนออนไลน์ตะคากรโซตคันนี้ยหรือกลัวเวด้แตทอลักเกชบบาหนอบ้าคาดอตาคุตาเกลสุกีลุยตะกบาหนอตารโซะันนี้มมัิชนออนไลน์กล่วเราเวด้าคู่โตเตเวได้าแล้รบเมียนมาระอุทหารถิงบอมสีถึงหลูก ฐานกองกำลังกะเรียงปืนโกนถล่มซ้ำอาเวนิอัมีเวดาตางโซคู่โตเนาะรูปยันมาดีชุ่มดักกับมีกบวอยู่ดื้อสู้หรอกเลสเตอร์ลาเวด้าไม่ปูอ่าเลกันโยตาทูเพลสุงม,มุดด้วยตาลอนี่ลุยเพลือ่อดุเลเยเพลือตะการีบาดิเวดา้าคาร์โลปิเวดาา้าดอกโรเซ่ละอ่าเนี่ยหรอเอาเวนี่ัมิเวด้าตากโซคู่โต တက္ကဆောကွေလာဝေဒါပေတချီတေတချီတေကိစ္စိုကီဂျေဖေဟာခိုလိုယန်နရီအမနီလူအီချီနော်ဖေပုကွေအမနီတချီပလေဒီလွန်နော်အဝဲနေဝေဒါတက္ကဆောကိုတော့နော်ဖေချီလိုဖာနာခိုင်းဒီတဲ့ခุนနရီတော်တော်ကြီးလောတက္ကဆောကွေဝေဒါဆူမေညာတဝေဒါတနညာဣကဘာဝေဒါဖေအာတချီခီနရီအမနီသဲဆီနော်ဖေဘူထူတလယ်တချီဖု นอเอาเวด้าเจเวไปยอดสู่แล้วเอาอุเวด้าตาโลเลยที่เกโกเชออยู่โกเวด้าตาลอเพทีเนี่ยช่องทางหินกองเจวอุเวด้าตะโคตะว่าหลอกาเดอตําบลปิล็อกเนาะอําเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีไปยอดสู่กันเลยจตเพยนี่เอาเวขาดจูโกเวด้ากลูเลิกกันยอดตาทุเพสูมุนโดสุกเกลุยอตาโลอ่าสุเกลุยอาตาโลคนนี้เดโกเวด้าบ้านทะเลออง ท้าเลียอ่องก็เนไม่ตะม่ยห้าปปลียานองเขามาโมกขกลบ้าว่ะอาคูต่ตอนี่เดี๋ดีตอนเร้อยู่กยไ้ได้ทะลอ่องดีย่ก็เน่ยาเลีอ่องหรออน้อเนี่นมีขร่าโยบ้าอู้หมอเนาะขันูนข้ไปได้เลยนี่แต่ก็ป่าเดี๋ยวเวลตัรอนด้วจอจูไว้ตั้เรอตาตอยู่ก้นี่ก็บ้าไ้ได้ขัวกิโลถึงละกิโลตีเนาะเอาไว้นี่เดี่ยไปยอนี่ขาดจูข็ไได้จเจนี่ وي ปราณีตากสอนนิดกวยเวนาดสูเมญาจัจอีนอลยูตากปาคอหนิดเออตีกวาตี้โลเวนาดเออกวาตัวโพเพนี่หนอลกวาตัวโพหนิดเออเวเตเวนาดจัจอีนอลปนาฮูบากาโจหัวมาดากรูเนดิโซตึบึที่ญาอลปเตตึที่ญาว่าเมครูนี่เออจาเลตึโยเลงออลคันโนกอบิดาเลกญอเออตาทุกเปลกดุมุนโดเลกเกลุยอาตาลอง เลต้าล็อกไวได้สวอลเทลิออนเนาะก็บ้าไปได้ลุยเพื่อเย็บเพื่อนี่อ๋อวิบลอนอิเดอตั้งซอกว้ได้ทอบับเนาะเตเวตาเลยนอกจากนี้มีรายงานว่าฝ่ายกองทัพเมียนมามีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด4-5ลูกอ๋อเนาะตะการิบาเตเวตาคู่ชื่อกว่าไดากับวอยูนะเฮ้เฮสเตอร์ลอกกับโดไว้ได้มีปูเลต้าลอกเพนี่เนี่ยก็บ้าลุยเพื่อเย็บเพื่อสี อืมวีบรานี่ตะกันติบาเตวิดาปตะปรีลอกดดเวอูละกะบอยชูปูหมอนอขอยาตึกลอเวดาเมโปนี่ตึกลอเวดาบ้งลอเลยเนาะกลูกลูกลูกลากบ้าเอ่อวีพระเยพระเลิกะยอคืออตาลอกวีบรานี่เตอูละกะบอยชูปูเลยขาตุลอเวดาเนเอ่อครูเซลาเนี่ยถึงตึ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 กลา เออ اكو แต่ด uh, mm ันนี่ไม่ไม่ได้อยู่ในกับปานิเทวดาตาตีตากว่าตาบัฑุบัติคอนี่เด้ออกุเวโอ้เลยกับปานิเตติญญเวทนาบาเนาะนาฮูเนาะอเวตั้งให้ตักรุ่นเนาะจะมีชื่อบาวีบลนิดด่วนกับเตวดาสุมิญญาตะเจเทวดาเลอสัวพูลาอู้ไปดาเลอที่เชก็เชหลอสดตาลอยู่กว่ากับปานิแต่บัฑุบัติตามุนดุมุนตาจะเกษรสารเนาะจะมีบา นอป่าตวผู้ดาอัตาโอดาตาเลกิพิมาดาตาอุมมดตาอีอซีซีนี่เอแต่เสียงดังของระเบิดก็ได้ยินมาถึงฝั่งไทย้าชนาคิรอนเตวมีปปลาต่นเนี่ยดูเอ่อซ้อคูโจติวีด้าเลยโยโกนอวิบลอนเนี่ยเตวเพื่อความไม่ประมาทเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแต่มีเกตระหลีวเตวด้าเลยอยู่ตะกัปาตนาคีนออัติเว ลูปูเวดาตารีตากลุลาเกตาตัสซินพระอีบูบูตีตีพร้อมแจ้งประชาชนและน,นักท่องเที่ยวไม่ต้องไม่ต้องตื่นตระหนกหน่อฮิปโปซิโก,โกเวดาปาสวปปปิวอพูดออกไปเลยอ่เอาเลียาเพนน,พพนี่ที่ผ้าในเดอร์ต่ลูบายูบาบอตันน้อยมีบาเตเวดาเนื่องจากจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากชายแดนฝั่งไทยไกลามากพอสมควรหน่อเตเวดาบา้ามิลโคตะเลตาคาร์ลอตา เออเลตาเกโระอาลอนีอูจจุรตะโดยูกะเอ่อปัญจีปุญญะนิอ๋อตะกะโสณีกุเวนะติเพนินิโรอืมอะคูตะโดนิดามิตะเกโระโดตัจจะเลดิปะเตบาบาบาซันนะกิโดโลชระตะทีเชอร์โคเชอร์ตะหุตะเรไม่เกโร่ตานิดืออยู่ตุกะปาตะนากีเนาะอะสุเวอ่าอยู่เตวะสนใจไว้ดาบ่เนาะอะสุเวติตะปะนิเดเสวิสาเวดาลอ เอ่อเมือหูตากิตากลุมเดิมต้าเลยอยู่ตากสอธนาคิ้วอลอนๆตื่นตนอัเลอตากสอปูส่กอนเี่ะอาต้าตอนนี้ดาวเวทบอยเดเลิกุกิลุยึกรบปากระดเนาตาลอตากเลนี่ยดวิตาสุจะกบป้านายิ่ชมวตาตาดูดเกาตาตะต้ตะกตอจใจยีลอนาะก็เหตาคมเลยเม่เอาเวไปย้อนเลบบาโตว่าไม่ปุเลบ้าโตว่ามีไม่บอกเาไม่บ้าโย่วนเลยเข่าข่อ 啊紅泥呢卡抽不會讓你怕危羅的梅果寶油黑卡條哦你在國我都特別的踢吧哦 OK 啊為你的美威達主持人 online 打到個索呃桂羅的訊號不會打副副ក៏否認了巴弗拉的訊號不界鐵了咱們